สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอกันกับ DJ THOR REVIEWER กันอีกแล้วนะครับตามที่ให้สัญญาไว้นะครับผมว่าจะกลับมาแนะนำนะครับในส่วนของแชมพูเพื่อการดูแลในส่วนของปัญหาผมหลุดร่วงนะครับกันอีกนะครับซึ่งก็มีมากมายหลายตัวนะครับที่เรียกได้ว่าใช้แล้วได้ผลดีไปพร้อมกับการรักษาโดยการใช้ยาหลายคนผู้ชายนะครับผมที่มีอายุมากขึ้นนะครับ30 บวกนะครับหรือว่าหลายคนอาจจะเร็วกว่านั้นมีปัญหาเรื่องของผมร่วงซึ่งปัญหาเรื่องของผมร่วงเนี่ยก็เกิดได้จากหลากหลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการแพ้เรื่องของความมันบนหนังศีรษะเรื่องของกรรมพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะครับหลายคนรับประทานยากันอยู่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟินาสเตอไรด์และก็มีการนวดนะครับในส่วนของไมน็อกซิดิลกันด้วยแต่ในระหว่างที่เรารักษาด้วยการใช้ยาอยู่เนี่ยนะครับผมจะมีแชมพูตัวไหนนะครับผมที่ใช้ควบคู่กับการรักษาด้วยยา2ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับต่อคุณไปเจอสูตรหนึ่งในต่างประเทศซึ่งเขาฮิตกันมากเลยนะครับผมนั่นก็คือการนวดนะครับหนังศีรษะด้วยไมน็อกซิดิลเนาะแล้วก็2ก็คือการรับประทานยาฟินาสเตอไรด์นะครับไปพร้อมๆกับการใช้แชมพูตัวนี้นะครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับแชมพูไนโซรัลนะครับผมที่มีส่วนผสมของคีโตโคนาโซล 2% นะครับซึ่งคีโตโคนาโซลเนี่ยนะครับผมก็จะมีนะครับประสิทธิภาพในเรื่องของการขจัดรังแคนะครับผมแล้วก็เรื่องของการลดนะครับเชื้อราบนหนังศีรษะของเรานั่นเองก็ไม่ทราบว่าการใช้เป็นสูตรนี้ควบคู่กันไปเนี่ยมันทำไมถึงได้ผลดีในเรื่องของการลดผมร่วงแต่ผลลัพธ์ที่ได้เขาบอกว่าดีมากๆช่วยเสริมประสิทธิภาพกับการทานฟินาสเตอไรด์แล้วก็การนวดไมน็อกซิดิลเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในส่วนของไนโซรัลนะครับผมขวดใหญ่ๆแบบนี้ก็อาจจะราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับซื้อได้ตามร้านขายยานะครับผมแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปในราคาประมาณ 300-400 หรืออาจจะ 400-500 บาทแล้วแต่ช่วงอันนี้ตอนระกุลซื้อขวดใหญ่เลยนะครับ200 มิลลิลิตรนะครับตัวนะครับแชมพูนะครับผมก็จะเป็นสีแดงเป็นเนื้อเจลสีแดงนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับแต่จะไม่ค่อยมีฟองนะจะไม่ค่อยมีฟองนะครับวิธีการใช้นะครับผมก็คือว่าให้เราใช้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งสลับกับแชมพูปกติธรรมดานะครับใช้สัปดาห์ละ 1 2 หรือ 3 ครั้งนะครับสลับกับแชมพูธรรมดาแล้วก็นวดนะครับ บริเวณหนังศีรษะของเรานะครับสระผมปกตินวดนวดนวดไปนะครับอย่าใช้เล็บนะครับให้ใช้อุ้งมือเนาะให้ใช้อุ้งนิ้วมือนะครับนวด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 ไปแล้วก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับให้ตัวยาได้มีการทำงานแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับเป่าผมให้แห้งเนาะก่อนที่จะไปทำ ภารกิจประจำวันไปเรียนหรือว่าไปทำงานอะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งบอกเลยว่าใช้ไนโซรัลนะครับผมก็ควบคู่ไปกับการทานฟินาสเตอไรด์และการนวดไมน็อกซิดิลเป็นประจำแล้วเนี่ยเขาบอกว่าได้ผลดีมากๆนะครับโดยเฉพาะในต่างประเทศเขาแชร์สูตรนี้กันเยอะมากๆเลยนะครับต่อรกุลก็ไปค้นคว้าไปหาดูแล้วก็เอาสูตรนี้มาฝากกันนะครับแล้วส่วนตัวก็ใช้เองแล้วก็ได้ผลดีมากๆนะครับในเรื่องของการลดความมันบนหนังศีรษะลดรังแคและก็ลดผมหลุดร่วงนะครับไปพร้อมกับการรักษาด้วยการใช้ยาซึ่งในช่วงนี้ต่อรกุลก็ทานฟินาสเตอไรด์และก็นวดไมน็อกซิดิลกันอยู่ด้วยเพราะอะไรเพราะว่าจะ50แล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องของผมร่วงมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าได้ผลดีเป็นอย่างมากเอามาฝากกัน1สูตรนะครับใครอยากจะซื้อไนโซรัลนะครับมาใช้กันก็ซื้อได้ตามร้านค้าร้านขายยาทั่วไปใกล้บ้านคุณนะครับ ส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าไม่แนะนำให้ใช้ครีมนวดตามนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่มความมันให้กับหนังศีรษะกันได้นะครับผมส่วนใครที่อยากจะทดสอบก่อนการแพ้นะครับผมว่าเราใช้แล้วเราจะแพ้หรือไม่อย่างไรก็ทดลองที่ใต้วงแขนอย่างที่ต่อตระกูลบอกไปทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับไม่เกิดอาการอะไรก็ถือว่าใช้ได้แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะแพ้ตัวนี้น้อยนักนะครับผมไม่น่าที่จะแพ้กันสักเท่าไหร่นะครับผมจะช่วยมากเลยนะในเรื่องของกากเกลื้อนเชื้อราบนหนังศีรษะนะครับผมหลายคนเนี่ยเหงื่อเยอะนะครับผมแล้วก็มักจะอาบน้ำในช่วงเย็นหลังจากช่วงเย็นแล้วก็ไปถึงเวลานอนเนี่ยนะครับเราไปทำกิจกรรมโน่นนั่นนี่ก็ยังมีเหงื่อออกมีอะไรนะครับหมักหมมกันอยู่นะครับก่อนจะเข้านอนเนี่ยก็อาจจะทำให้หลายคนเป็นกลากเป็นเกลื้อนที่บริเวณหนังศีรษะหรือว่ารอบขอบหน้าโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษนะครับแชมพูตัวนี้ช่วยได้เหมือนกันใช้ไปได้สักระยะหนึ่งจะเห็นผลกันอย่างแน่นอนหรือใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถจะไปที่ร้านขายยาและก็สอบถามข้อมูลกับเภสัชกรได้นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนในต่างประเทศที่ต่อตระกูลมีมาฝากกันนะครับ คำถามก็คือว่านอกจากแชมพูไนโซรัลแล้วเนี่ยสามารถจะใช้ยี่ห้ออื่นได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับผมก็เลือกที่มีคีโตโคนาโซลเป็นส่วนผสมก็แล้วกันประมาณ 2% ขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าต่อตระกูลเลือกใช้ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าต่างประเทศเขายกนิ้วให้ confirm ว่าใช้ได้ผลดีควบคู่ไปกับการทานยาและนวดยาในการรักษาอาการผมร่วงจากกรรมพันธุ์ของผู้ชายกันนั่นเองครับถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าใครมีคำถามเข้ามาถามกันนะครับใครอยากให้รีวิวอะไรผลิตภัณฑ์ตัวไหนเข้ามาขอกันได้ส่วนวันนี้ DJ THOR REVIEWER ลาไปก่อนสวัสดีครับ